หมวดของใช้ดีที่ไม่ mass แต่หลังจากวิดีโอนี้ mass แน่นอนบอกเลย เขาจะเป็นเนื้อเซรั่มบีบออกมาเนี่ย มันจะเป็นเนื้อคล้ายๆแบบครีมที่บางเบา เวลาเกลี่ยๆมันจะเหมือนเซรั่มที่เราทาแบบสกินแคร์บนหน้า สวย เนียน คุมมันดี แล้วตัวเนี้ยทำได้ในขณะที่ราคาหลักสิบ lip oil ของไอตาเองจ้า อ้าว มันต้อง mass นะทุกคน มันต้องมีต้องตำอุ้ยเจ็บ
Let's go. If you wanna be loved, just be yourself.
เธอรู้ไหมมันจะมีอยู่จริงในชีวิต beauty blogger มันจะชอบมีของที่มันใช้ดีใช้ดีแบบงง แบบว้ายทำไมใช้ดีขนาดนี้ แต่มันไม่ mass คนไม่ค่อยรู้จักวันนี้ตารวบรวมมาแล้วนะคะ หมวดของใช้ดีที่ไม่ mass แต่หลังจากวิดีโอนี้ mass แน่นอนบอกเลย งงเหมือนกันว่าไปอยู่ไหนทำไมไม่ค่อย mass แต่ดิฉันรู้จักแล้วมาค่ะ เริ่มเลยแต่ก่อนจะเริ่มอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ให้หน่อยนะคะ ปุ่มด้านล่างด้านล่างตรงนี้เอ้ยด้านล่างตรงนี้ตรงนี้ ใครดูใน YouTube กดตรงนี้เลยกดไลค์ thumb up ตรงนี้ ใครดูใน Facebook ก็กดไลค์ดูในช่องทางไหนก็กดไลค์ให้หน่อยนะ เป็นกำลังใจให้กับ Creator Beauty Blogger ตัวน้อยๆท่านหนึ่ง ตัวแรกนะคะ ตัวนี้เลย หน้าตาเลอะเทอะเละเทะนิดนึงนะคะ เพราะว่าใช้จริงอะไรจริงพกไปทุกที่ด้วยนะคะ ก็คือเป็น primer ของ Supermom ตัวนี้เนี่ยช่วงเนี้ยหน้าดิฉันมันจะไม่ค่อยเรียบ เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นส่งเป็นสิวอะไร แต่ตัวเนี้ยมันวาวซ่า คือเขาจะเป็นเนื้อเซรั่มบีบออกมาเนี่ย มันจะเป็นเนื้อคล้ายๆแบบครีมที่บางเบา เวลาเกลี่ยๆมันจะเหมือนเซรั่มที่เราทาแบบสกินแคร์บนหน้า แต่พอเขาเริ่มแห้งเขาเริ่มเซ็ตตัวเนี่ย เขาจะแห้งคล้ายๆเป็นเนื้อแป้งไปเลย คนอาจจะนึกถึงเหมือนพวกแบบครีมกันแดดใยไหมหรือเปล่า โอ้ Gen Y มาก ครีมกันแดดใยไหม เอางี้ ถ้า Gen Z จะรู้จักแป้งทิน อันนี้คุณเข้าใจแล้วใช่ไหม อันนี้ก็จะจริงๆไม่คล้าย คนจะรู้สึกว่าถ้าเกิดพูดคำว่าแห้งแล้วเซ็ตตัวเป็นแป้งจะเหมือนแป้งทินหรือเปล่า ไม่ใช่ แต่ก็คล้ายอยู่ แต่ว่าจะมีความเบา แล้วก็ไม่ได้ช่วยเรื่องความแบบเปลี่ยนสีหรือปกปิดอะไรขนาดนั้น แต่มันทำให้รูขุมขนบนผิวที่เราลงไปอ่ะ มันเรียบขึ้นจริง แกคำว่าติดฟิลเตอร์บนผิวอ่ะมันมีอยู่จริง ตั้งแต่ทา primer เลยนะ ยังไม่ต้องลงงานผิวมันเรียบเลย แล้วมันก็คุมมันดีมากไอตาชอบตัวนี้มากรู้สึกว่าคนที่หน้าไม่ค่อยเรียบ คนที่หน้ามีรูขุมขน คนที่หน้ามี texture มีแบบสิวเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ที่มันเดี๋ยวนูนเดี๋ยวเว้าเดี๋ยว อันนี้มันช่วยได้เว้ย แล้วมันทำให้เครื่องสำอางติดทนมาก หน้ามันดู fresh ตลอดเวลา อันเนี้ยมันเหมือนมันดึงความ fresh ให้หน้ามันอยู่ยาวกว่าปกตินะคะ อันนี้ชอบมากในฐานะคนที่หน้าเป็นรอยเป็นสิวเยอะ แล้วก็หน้ามันมาก love ควรจะ mass ได้แล้วแม่ดิฉันใช้หลอดเนี้ยจะหมดแล้วกำลังจะขึ้นหลอดที่2แล้วค่ะ ต่อมานะคะ แป้งเขียวของกาล่า บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากาล่ามีแป้งพับ ดิฉันก็เพิ่งรู้เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา แล้วดิฉันไปอยู่ไหน มี3เบอร์นะคะตาใช้เบอร์3 Rolly Tan เป็นแป้งที่ใช้แบบไม่ลงรองพื้น ไม่ลง cushion ก็ได้สวยเนียนคุมมันดี แต่ถ้ายิ่งลงงานผิวลงรองพื้นไม่ด้วย ก็ยิ่งสวยเธอ คือมันเนียนแบบปื๊ดเลยอะมันเนียนกริบเลยอะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเทรนด์ผิวช่วงนี้เขาไม่ค่อยฮิตแป้งพับกัน แต่จริงๆแล้วแป้งพับก็แอบเป็นเหมือนเพื่อนสนิทคนเก่าของเราที่ใช้ง่ายในวันสบายๆ แล้วเบอร์ 3 ค่อนข้างเข้ากับผิวไอตา มีความเหลืองกำลังดี อาจจะไม่ได้พอดีกับคนอื่น แต่ถ้าใครที่ผิวพอๆกับไอตา น่าจะถูกใจตัวเนี้ยปึ้งมาก แล้วยิ่งแบบเราออกไปใช้ชีวิต เหงื่อมันออกมันอะไรอะมันไม่หยือมันไม่หลุดหน้าไม่ drop ไม่หมองเลย แล้วหน้ามันยิ่งดูผ่องอะเฮ้ย love วันนี้ตาก็ใช้นะตาใช้ cushion แล้วก็ตัวนี้ตบตามใช้วิธีการกดกดกดเข้าไป ก็จะเพิ่มความเนียนมากขึ้น เพิ่มความเป๊ะความแบบอยู่ระหว่างวันมากขึ้นคุมมันดีมาก เนี่ยเราควรจะ mass นะจ๊ะ มาสคาร่าของ Sivanna อันนี้พี่เมย์เอามาให้ลอง หัวแปรงประหลาดล้ำโลกมาก นี่ก็มั่นใจว่าเป็นคนที่ลองมาสคาร่ามาเยอะ อันดับต้นๆของประเทศไทยขนาด มันมั่นเนาะมันมั่น แล้วเจอหัวแปรงแล้ว ยังไงนะ ไม่เข้าใจอธิบายให้ฟังหน่อย หัวแปรงดูเหมือนไม่มีเส้นขน เป็นเส้นขนที่ไถเกรียน แต่พอปัดอ้าว ปัดง่าย พอปัดอ้าวปัดแล้วขนตาไม่ตก พอปัดอ้าวขนตายาวไม่เป็นก้อน เฮ้ย คือประทับใจทั้งเรื่องหัวแปรงทั้งเรื่องเนื้อมาสคาร่า มันถูกจริตกับตามาก เพราะตาเป็นคนที่ขนตายาวอยู่แล้ว แต่ก็ยังต้องการความยาวอะ
แล้วก็ยังต้องการความหนาอ่ะเราก็ยังต้องการความงอน แล้วก็ยังต้องการความไม่แพนด้าอ่ะ
สรุปกูต้องการทุกอย่างอะค่ะ ไม่ว่าขนตาดิฉันจะเป็นยังไง ดิฉันเป็นคนต้องการทุกอย่าง แล้วเนี่ยคือตอบโจทย์มาก แล้วหัวแปรงแบบนี้ไม่ค่อยเจอแบรนด์อื่นทำ มันดูเหมือนมันจะไม่ work แต่มัน work ว่ะซะอย่างนั้น นี่นะคะซองกล่องเขาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ไปตำค่ะ ต้องตำค่ะเลิศ ต่อมาสิ่งที่อยากให้ mass มากเพราะมันเลิศมาก lip oil ของไอตาเองจ้า อ้าว แต่จะบอกว่ามันเลิศจริงๆ เธอมีสีสี อันนี้หยิบมาเป็นสีม่วง บางคนที่ยังไม่เคยลองลิปสีม่วงอาจจะแบบตกใจว่าเฮ้ยลิปสีม่วงมันยังไงอะแม่ทาแล้วมันจะเป็นแม่มดหรือเปล่า ทาแล้วน่าจะดูดำหรือเปล่า จริงๆอะมันไม่ได้เป็นสีม่วงขนาดนั้น มันเป็นม่วงอ่อนๆที่เจือชมพู แล้ว lip oil ตัวนี้ทาแล้วไม่มัน ไม่เหนียวเหนอะหนะ เติมความชุ่มชื้นปากได้ดีมาก ทาแล้วปากไม่แห้งแตกเลยจ้ะ และสีสวยและสี ติดทนเป็น lip oil ที่สี stain ติดทนสุดๆ อันนี้ที่ฉันทาตั้งแต่เช้านะคะ ทาไปโบมหนึ่งตอนนี้ก็คือปากฉ่ำแบบใครที่กลัวทาแล้วเดี๋ยวปากจะซีด เดี๋ยวสีมันไม่ชัด เดี๋ยวหนูดูป่วย หนูไม่ป่วยแล้วค่ะ ดูปากพี่นะคะ กินข้าวก็ไม่หลุดเลยนะคะ และสีที่อยากจะขายฉ่ำๆคือสีม่วงอยากให้ลองเปิดใจ ไม่ว่าจะเป็นคนผิวขาวทามันก็จะดูสดใส คนผิวเข้มอ่ะทาแล้วมันก็ดูไม่แบบไม่ประหลาด มันสวยมาก มันเป็นสีม่วงที่ออก cool tone ทำให้หน้าเราดูเย็นๆ ดูเรียบร้อย แต่ชอบอ่ะ ชอบสีนี้มาก ทาน้อยๆ มันก็จะ stain น้อยๆ ทาเยอะหน่อย แบบนี้มันก็จะ stain เยอะหน่อย love อ่ะ แล้วหอมด้วยนะ มี shimmer วิงวิงอีก เนื้อดีให้เยอะอีกไม่รู้จะยังไงต่อแล้วเนี่ย มันต้อง mass นะทุกคน มันต้องมี ต้องตำอุ้ย เจ็บ
โอ้ย
<laughs> มายาแรงเกิน
ช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะคะเป็นค่ายารักษานิ้ว
เป็นค่ายาเนี่ยเล็บเนี่ย <laughs> คุณรู้จักแบรนด์ Baby Bright ไหม เชื่อว่าบางคนไม่รู้จักนะเว้ย เอาจริงๆ เชื่อว่าบางคนอาจจะเคยเห็นแต่ไม่รู้ว่าคือ Baby Bright หรือ whatever แต่รู้จักตัวนี้เป็น blush on ของ Baby Bright เนื้อเขาจะเป็นแบบเชิงโมจิเชิงดินน้ำมัน เวลากดเข้าไปมันจะนิ่มๆ แต่มันก็ไม่ได้นิ่มถ้าพวกเนื้อแบบโมจิทั่วไปนะแต่รู้สึกว่ามันใช้ได้ทั้ง 2 ขั้นตอนเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบหลังเราลงงานผิว เราก็ลงตัวนี้ได้แล้วแป้งฝุ่นต่อ หรือว่าเราจะลงหลังจากเราลงแป้งฝุ่นก็ได้ แล้วสิ่งที่ตาชอบก็คือมันเหมือนเป็น blush on ที่มันเป็นฟิลเตอร์ให้กับผิวอะพอมันไม่ใช่แค่สีสวยสีติดทนสีชัดอย่างเดียวอะแต่พอปัดลงไปหรือว่าแตะลงไปอะผิวมันดูนัวเว้ย เป็นอะไรที่ตาชอบมาก เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้ blush on ที่มี shimmer เพราะกลัวว่ามันจะไปย้ำรูขุมขนผิวเรา แต่ตัวนี้มี shimmer แต่มันดันไปทำให้รูขุมขนเราเรียบเนียนมากขึ้น ก็เลยใช้ blush on ที่มี shimmer ได้แบบไม่ต้องกังวลลดมาก แล้วสีดีมาก เนื้อมันมีความที่ผิวมันก็ใช้ได้ ผิวแห้งก็ใช้ได้ ใช้ได้ในผิวทุกประเภทอะเนี่ยแหละ ลดอันนี้ตาใช้เบอร์ 02 บนหน้านะคะ อันนี้ตาใช้ในขั้นตอนการแบบใช้ทีหลังทับแป้งไปก็ใช้แปรงปัด แต่ว่าถ้าเกิดใครแบบเพิ่งลงงานผิวเพิ่งลงรองพื้นหรือ cushion ก็เอานิ้วเนี่ยแตะๆหรือว่าเอาพับเนี่ยแตะๆก็ได้นะคะ สวยมากเบอร์ 2 ค่ะ ต้องไปจัดนะคะ ตัวต่อมา Sis2Sis อันนี้เป็นแป้งนางฟ้าราคาหลักสิบจ้า เปิดมามันก็จะดูเหมือนเป็นแป้งทั่วไป แต่ว่าเขาเป็น finishing powder คือใช้เซตรองพื้นก็ได้ หรือว่าใช้เซตหลังจากเราแต่งหน้าทั้งหมดแล้วบางจุดอะไรเงี้ยให้มันดูมีความนัวมีความละมุนก็ได้ ตัวนี้จะมี shimmer เล็กๆ ละเอียดละเอียดนะคะ ซึ่งไอตารู้สึกว่ามันถูกจริต เพราะว่าเวลาไอตาใช้ finishing powder ไอตาจะชอบแบบอยากให้หน้ามันดู glow แต่ต้องไม่ดู glow เกิน ต้องไม่ดูฉ่ำเกิน เราอยากให้มันคุมมันด้วย แล้วตัวเนี้ยทำได้ในขณะที่ราคา หลักสิบคนที่แต่งหน้าไม่เก่งไม่ต้องกลัวแป้งนางฟ้าตัวนี้ใช้ได้ ใช้เซตรองพื้นเซตงานผิวก็ได้เพราะมันไม่ได้ glow เกินหรือว่าจะแตะตรงไหนที่มันโดนไฟอ่ะได้หมดเลยตัวนี้ดีมากแล้วก็คุมมันได้ดีด้วยจ้าใครที่กลัวการใช้แป้งนางฟ้าว่าหน้ามันจะดูแบบย่องย่องเยิ้มเยิ้มเกิน ตัวนี้ได้ตัวนี้เลิศแต่ไม่เคยเห็นเลยอ่ะเขาอาจจะหาซื้อยากด้วยปะ
อ๋อแต่ว่า เอออันแรกที่พี่เมย์มีอ่ะพี่เมย์แรกซื้อมาในวัตสันเหมือนเดิมเขาจะมีเป็นสองตลับในกล่องเดียว99
อ๋อ
บาท
วัตสันเนี่ย โซนแรกซื้ออ่ะจริงๆเป็นโซนแบบจาระเม็ดเหมือนกันนะปลาจาระเม็ดเขาจะชอบมีเม็ดเด็ดๆไปอยู่ข้างหลังแคชเชียร์เราจะต้องดูนะว่ามันจะมีป้ายแล้วเราต้องดูว่ามันมีอะไรให้แลกซื้อบ้างมันจะชอบมีของดีราคาเบาของที่หาซื้อยากมาให้แลกซื้อเราเจอของเด็ดจากการแลกซื้อวัตสันมาเยอะแล้วค่ะรู้ไหมอะไรที่ดีและไม่ mass วัตสันแลกซื้อ <laughs> จริงวัตสันแลกซื้อดีแต่ไม่ mass เนี่ย
มาสคาร่าก็ได้มา
สองอย่างแล้วนะที่เราไปค้นพบจากวัตสันแลกซื้อเธอแต่ก่อนฉันไม่เคยดูฉันรู้สึกว่าเขาคงเอาของไม่ดีมาให้เราแลกซื้อแต่เราก็ต้องดูวันหมดอายุอะไรดีๆมันจะมีซ่อนค่ะต่อมาตัวนี้ไม่รู้ว่า mass แล้วหรือยังนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันสามารถ mass ได้อีกมันควรจะ mass ได้กว่านี้คือเป็นลิปกลอสน้ำกลิ้งของ 2P นะคะเขาชื่อรุ่นว่า Oh My Gloss Stick ก็จะเป็นลิปแบบนี้แหละ แล้วเขาก็จะหมุนตูดขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ทา คือตามประสบการณ์ไอตาทาลิปกดกดลิปหมุนหมุนแบบนี้มาเยอะมาก มันจะมีpain point ก็คือทาแล้วมันเป็นเส้น ทาแล้วมันไม่เรียบ ทาแล้วมันหยือ ทาแล้วมันวิ่ง ทาแล้วมันไหลลงคาง or whatever ตัวนี้ไม่มีปัญหานั้นเลย และตัวนี้สีชัด สีชัดในลำดับที่ชัดแต่ยังดูเปียกสวย คุณเข้าใจคำว่าปากเปียกปากแฉะปากเหมือนเวลาเรามีลูกแล้วมันไม่ค่อยฟังอะแล้วเราต้องบ่นมันปากเปียกปากแฉะ ไม่ใช่อันนั้นคนละเปียกคนละแฉะ คือ finish ที่แบบ gloss อะมันจะมีความดูปากฉ่ำๆ เหมือนเป็นปากน้ำๆ ดูแบบเปียกๆไอตาชอบความปากเปียก ทาแล้วไม่มีปัญหาสีตกล่องตกเส้นสีวิ่งอะไรเลย รู้สึกว่าเนื้อทำมาดีมาก แต่ก็เข้าใจมันเป็นรุ่นที่มันเพิ่งออกใหม่ปีนี้ สีที่ I love ที่สุดก็คือสี 08 ค่ะ จะเป็นชมพูติดม่วง เห็นไหม เป็นคนชอบโทนติดม่วง มันทำให้หน้าดูแบบสดชื่น ดูสดใสแต่ไม่พะวอแพ้แวเกิน ไม่โฉดเฉดเกิน ควรจะ mass ตัวเนี้ย ถ้าใครอยากจะได้ลิปหมุนหรือลิปกดกดดีๆสักแท่ง ตัวนี้เลยค่ะ ตัวสุดท้ายคือน้ำหอมตัวนี้ค่ะ Baby Bright อู้วันนี้เรามี Baby Bright 2 ตัว เธอ Baby Bright เป็นแบรนด์ดีที่ไม่ค่อย mass จ้ะ ตัวนี้ตาหยิบมาเป็น Body Mist นะคะ เป็นกลิ่น Honey Peach แล้วฉันจะบอกว่าเขาดออูบดูบได้ค่อนข้างที่จะคล้ายกับ Jo Malone จ้า Jo Malone กลิ่น Nectarine Blossom and Honey Cologne เธอกลิ่นมันคล้ายมากถามว่า 100%ไหมก็แน่นอนว่ามันไม่ แต่มันคล้ายในขณะที่ตัวนี้ราคาเท่าไหร่รู้ปะ39 บาท จะบ้าตายรายวัน39 บาทได้กลิ่นเท่าอันนี้ที่อันนี้ราคา 6,000 กว่าบาท ซื้ออันนี้ได้ 1,000 ล้านแท่ง แต่ถ้าถามว่ามันเหมือนกันระดับไหนตารู้สึกว่าผ่านกลมๆคล้ายเลยความพีชมาความน้ำผึ้งมาความสดชื่นมาแต่ว่าถ้าเรื่องของมิติยังมีหมิ่นเหม่กันนิดหน่อยแต่รู้สึกว่า Jo Malone มีความโปร่งมากกว่าแต่ตัวนี้เอาจริงๆนะถ้าเราไม่ได้มีทั้งสองอันมานั่งดมเทียบกันอะถ้าดมอันนี้อย่างเดียวอะแต่ว่า ก็คล้ายเลยอะถ้าแบบแอบไปดมตามเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยแต่ถ้าเรามีสองอันที่บ้านไปนั่งเทียบแบบจริงๆตั้งใจนั่งตั้งสมาธิเทียบเลยอะก็จะเห็นความต่างแล้วเวลาไอตาไปต่างจังหวัดไอตาจะพกแบบนี้ไปเพราะว่าเราไม่สะดวกที่จะอะไรอย่างนี้เพราะน้ำหอม counter brand อะบางทีอะเขาออกไซส์เล็กมาราคาแม่งไม่เล็กอะแล้วแบบต่อให้ไซส์เล็กมันก็ยังหลายพันมันก็ยังเป็นพันเราก็ไม่อยากพกเนาะแล้วก็พกแบบนี้มันต้องตามมันต้อง mass และเขามีหลายกลิ่นด้วยนะกลิ่นอื่นๆก็จะดูกลิ่นอื่นๆแต่ว่ากลิ่นเนี้ยคล้ายกับอันนี้ในเปอร์เซ็นต์ที่สูงที่สุดและ dupe ได้แบบฉ่ำที่สุดแล้วนี่แหละค่ะต้องไปตำนะจ๊ะ นี่นะคะก็จะเป็นของดีที่ไม่ mass ที่อยากให้ mass มากในใจตาเพราะตารู้สึกว่ามันใช้ดีอ่ะมันคุณภาพดีอ่ะเราสามารถเป็นที่รู้จักได้มากกว่านี้นะมาร่วมกันส่งน้องๆให้ไปสู่ความ mass ไปด้วยกันนะคะใครตำตัวไหนมาลองไม่ว่าจะลองก่อนไอตาหรือว่าลองเพราะไอตาหรือว่าลองหลังไอตานะคอมเมนต์มาบอกหน่อยอยากรู้ว่าทุกคนคิดเหมือนดิฉันไหมว่ามันใช้ดีจริงๆนะเธอดิฉันไม่ได้มาโดนะแล้วดิฉันนะเป็นคนที่ถ้าอะไรใช้ดีไม่ว่าจะ mass หรือไม่ mass เนี่ยฉันก็จะบอกเลยหรือถ้าอันไหนต่อให้ mass ต่อให้คนอวยกันกรุบฉ่ำแค่ไหน ถ้ามันไม่ดีมันก็คือไม่ดีเรามีมาตรฐานในใจ และมีของชิ้นไหนที่ไม่ mass แต่ใช้ดีอีกนะคะมาคอมเมนต์บอกกันได้ดิฉันจะไปตามมาลองดูตื่นเต้นมากมันรู้สึกปลาบปลื้มใจนะเวลาที่เราแบบแนะนำของที่มันยังไม่ฮิตอะไรอย่างเงี้ยแต่มันใช้ดีแล้วก็ราคาเบาด้วยเดี๋ยวปลาบปลื้มใจเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ให้หน่อยนะคะเป็นกำลังใจให้ creator ด้วยนะคะใครชอบซีรีส์นี้อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ให้หน่อยนะคะสำหรับวันนี้ตาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
If you wanna be loved, just be yourself.
แลกซื้อมา50 บาท
ว้ายตายแล้วอ่ะไปเลยค่ะวอซอค่ะเราก็ไปซื้อของแล้วก็ไปแลกซื้อมาบ้างแล้วอย่างนี้เขาจะมีขายแบบ
วอสอด้วยซ้ำ
วอซอวัซันด้วยซ้ำ ผิดเราจะย่อทำไมแพลตฟอร์มเขาไม่ได้แบนเหมือน TikTok ค่ะพูดได้วัสันวัสันพูดได้ค่ะนี่พี่เมย์แลกซื้อมา50 บาท